ฮะมีสอบ
ใช่แล้วหาสาวบอก บอกดีก่อนนอนไงได้มีก่อน
สองเองมันสุดยอดเนาะมึงเป็นอะไรเนี่ยอยู่ๆหน้ามึง มึงมองอะไร
เฮ้ยพี่แป๊บนึง เอาเอา เอาผีหลอกปะเนี่ย
เอาอีกแล้วเอิร์ธพีหรือเปล่าคนตายนี่เฮ้ยทำไมคนตายชอบเอิร์ธวะ
ไม่ได้เอิร์ธ
มีอะไร <laughs> มึงเห็นอะไร มีคนห้อยหัวลงมาเหรอ ชิบหาย
ไม่พี่อยู่คนเดียวปะเนี่ย
อยู่คนอ้าวชิบหายดูถาม มึงดูมึงถามตอนตีหนึ่งมึงเห็นมีผู้หญิงมานั่งกับพี่เหรอ
ไม่เมื่อกี้เห็นผู้ชาย
ก็กูเนี่ยผู้ชาย
อืมใช่เมื่อกี้เห็นผู้ชายจริง
คืออะไรเห็นเอ้ยน้องน้องอะไรจริงๆพี่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่2 วันไอชิบหายจะพูดอย่างนี้
เฮ้ย2 วันแล้วพอดีมีเพื่อนเล่นด้วย
มึงเห็นอะไรเอ้ยพี่เป็นคนเชื่อเรื่องนี้จริงๆเห็นอะไรเอาดีเอาดี
ผมไม่รู้แล้ว
มึงเชื่อไหมหมอดูแม่งเพิ่งทักพี่เฮ้ยเองอะมีคนตามนะไอ้เหี้ยแล้วดูมึงพูด มันไม่มีอะไรมันก็เงากระจก
ก็มิวกูปั๊บกูมองที่กระจกเลยมิวกูปั๊บมีกระจกหันมาที่หันมาหันมากูแล้วผีออกเยี่ยมอยากตกใจ
คนข้างหลังบอกไม่เบลอร์นะ
เบอร์
แกล้งพี่ใช่ไหม
ไม่ได้แกล้ง
เฮ้ยเอาดีๆเฮ้ยอย่าแกล้ง ขี้แกล้งนะเนี่ยขี้แกล้งนะเนี่ยทำอะไร
จริง
ทำอะไรกันอยู่อ้าวอยู่ๆก็
ฮะ
ทำอะไรกันอยู่ คุยกับพี่ก่อนเป็นอะไร
เอาก็ตั้ง
ไม่เพื่อนเป็นอะไร
นั่งอ๋อ
ช็อกอะไรเป็น
หนู
โดนไฟดูดป่ะเท้าโดนไฟดูดหรือว่าไง
หนูเหรอ ที่
เรามองอะไรวะเนี่ย
อ๋อ หนูก็นึกว่าพี่มีสองคนเป็นกระจก
กระจก ทำไม
ก็งงอยู่
งงอะไร เฮ้ยเอาดีๆเฮ้ย
ก็เมื่อกี้มันไม่คือหนูคิดว่าพี่มีแฝดเว้ย
อย่าใจเต้นตึกๆเลย
แฝด
พี่เพิ่งซื้อมาพี่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานหนูเห็นอะไรหนูเห็นอะไรเอาดีๆเฮ้ยอันนี้ไม่เล่นจริงพี่เป็นคนกลัวผี
<laughs> เห็นพี่ อ๋อก็ไม่เล่นก็เห็นพี่ ไม่มีไม่ได้เห็นพี่
แล้วหนูอึ้งอะไรหนูเหมือนหนูเห็นผีอ่ะ
อ๋อไม่เมื่อกี้หนูก็ อ้าว
เฮ้ยใจเต้นเลยกู
ก็เมื่อกี้อะเมื่อกี้ภาพที่พี่คุยอะทีแรกอะ
มันมีอะไร
กับกระจกนั่นเนี่ยเห็นไหม
เพื่อนบอกเคยเจอแต่เราไม่เคยเจอ
เคยเจอได้ยังไงนั่น เพื่อนเราหลอนตอนเนี้ย
ฮะ
คือเพื่อนเราหลอนตอนเนี้ย
ไม่ได้ตอนนี้
อะไรไปอะไร
ไม่รู้ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ใช่หนูไม่
เสื้อแดงเคยเจอหน้าพี่เหรอ
มัน
ไม่เคย
แค่คุ้นๆเฉยๆอาจจะไม่ใช่อาจจะคนละคน
แป๊บนึงแล้วเสื้อขาวเป็นอะไรเนี่ยตกใจเหมือนแบบ
ไม่ใช่มันคนละคน
บ้านพี่มีผีเหรอเฮ้ยทำอย่างนี้อย่าเล่นนะ
แต่กระจกพี่หันนะหนูเห็นนะ
ใช่
เห็นอะไร
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
เมื่อกี้ มึงเห็นด้วยเหรอ
เห็นอะไร
หนูเคยเห็นหนูเคยเห็น
นะเรานั่งดิสกันอยู่เหรอ
ฮะ
ฮะ
พูดอะไรวะนะ
อะไร
เมื่อกี้ใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นมันกระจก เฮ้ยอะไรเนี่ยแกล้งพี่เอ้ยพี่กลัวผีจริงๆอย่าเล่นอย่างนี้
ไม่ได้แกล้งมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเมื่อกี้
เมื่อกี้มันหันมาแบบตอนหน้าตรงพอดีเนาะ เออ
ไม่เห็นว่ามันเป็นกระจกไงแล้วเห็นอะไรป๊บแป๊บป๊บแป๊บเมื่อกี้ก็เลยตกใจ
อย่าเล่นผมกลัวผี
อันนี้ก็กลัวแล้วเข้าใจไหมแล้ววันเนี้ยเป็นวันพระ
เออแล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยพระใหญ่
เออ
มันก็เงาปกติ
จะสอนวิชาอะไร
ก็คุณเรียนวิชาอะไรล่ะผมก็จะสอน
วิชา tomato
Tomato นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไร
ไหนคืออะไรครับ
เมื่อกี้พี่นั่งหันหน้ามาใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆคนในกระจกก็หันหน้ามา
คนในกระจกมันกระจกมันไม่ใช่คนในกระจกมันคือผมนี่แหละ
ก็นั่นแหละเมื่อกี้หันหน้ามา
เราเป็นคนที่ไหนนี่ขี้แกล้งนะเนี่ยขี้แกล้งนะเนี่ยเราเป็นคนพี่บอกเพื่อนหน่อยขี้แกล้งนะเนี่ยผมอยู่บ้านคนเดียวผมกลัวนี่ตี 3แล้วนี่
อ๋อจริงเมื่อกี้หนูเห็นจริงใช่เนี่ย
นั่นเด็ดนั่นเด็ดตลกกันเนี่ยเป็นคนตลกกันเนี่ย
เห็นจริง
อ่ะผมหันมันก็ต้องหันสิ
เออเนี่ยไปสะโพกน้ำมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่เมื่อกี้ถ้าพูดเรียกพี่สาวนี้ปัดเลยครับ ปัดเลย
นี่ก็ปกติเนี่ย
นั่น
แล้วเราบอกมันดูถูกตรงไหน
ก็เกมเด็กเขาเล่นกัน
คุณหนูกลัวหน้าตัวเองในกระจกมากเลยอะ กลัวหน้าตัวเองในกระจกอะ
เราก็อย่าไปมองสิพี่ซื้อมามือสองกระจกเนี่ยสวยป่ะ
โอ้ยมีวิญญาณอยู่ในกระจกบ้านนี้
อุ้ยห้องพี่มูดอยู่นะ
เอออันนี้คือห้อง
ไม่มีอะไรนี่
พี่อยากจะ
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้ง
อยากลง TikTok อ่ะ
มันลงไม่ได้เองรู้แล้ว แป๊บนี้มีผีนะมึง
ผีแล้ว ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ถ้าบอกอยู่ข้างนอกก็จะไม่ใช่อะเนาะ
ใช่
อะไรนะเมื่อกี้ที่พี่ถามว่าอะไรนะ
พี่ถามเราเป็นคนที่ไหน อ้าวด่าพี่ไงด่าอีกแก
ไม่ใช่
เราด่าพี่ทำไมนี่ เออเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้คนสวยเขาแปลกๆเว้ย
พี่อยู่กับกี่คนอะ
พี่อยู่คนเดียวสิคะทำไมหนูเห็นมีใครนั่งกับพี่เหรอ
อะไรกระจกขยับไม่เหมือนกัน
ฮะ
ทำไม
พี่อยู่บ้านคนเดียวพี่กลัว
จริงๆ
สาบานสาบานไหม
สาบาน
พี่เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน มือสอง
หนู อะ
เอาดีๆมันเป็นลายไทยไง
มือสอง
พี่เห็นมันสวย
เห็นพี่อ่ะตอนแรกอะพี่ไม่ได้ขยับ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าในกระจกอะขยับ
พี่กลัวนี่ เอาจริงๆไหมนี่
หนูเมื่อกี้หนูนอนอยู่อย่างนี้แล้วหนูก็ดูแล้วมันแบบมันเห็นเอาดีพี่หนูขนลุกเนี่ย
เอาดี
จริงพี่จริง
ๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หันนี่
เขาหาตัวหรือเปล่า ปกติถ้าแบบเวลานอนหรือเวลาทำอะไร ถ้าแบบกระจกหันเข้าหาตัวในกระจกอาจจะขยับแต่ตัวอาจจะไม่ขยับอะไรเงี้ย
ไม่น่ากูไม่น่าซื้อเลย คนขายแม่งลดให้พี่
เท่าไหร่เท่าไหร่
มันตั้ง1,200พี่ได้900
เอาดิ
มันหันเองจริงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไร
หันเองจริงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไร
นี่ครับ
ดีครับ
stream เกมเลยพี่
ไม่จะตีมแกล้งคนเฉย
อ๋อ
พี่จะแกล้งอะไรผมเนี่ย
ด่าเมื่อกี้พี่แม่งผู้หญิงแม่งปัดแต่ผมเนี่ยผมอยากคุยกับผู้หญิง
เอาคุยกับพี่ไหมล่ะ
คุยเดี๋ยวพี่
ว่าไงถามมา
พี่ทำไมฮะ
วันไลท์ไหมนี่
เอา
วันไลท์วันไลท์
เฮ้ย เชี่ย ไอ้เหี้ยพี่ตกใจจริง
พี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษ
เป็นน้ำตาไหลเลยไอ้เหี้ย